สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับ 2 ตัวนี้ครับ Canon EOS 5D Mark II นะครับกับตัว Canon EOS 7D Canon ทั้งคู่นะครับ ซึ่งทั้งคู่นะครับถือว่าเป็นมวยคู่เอกของยุคนั้นเลยนะ เป็นอะไรที่แบบสูสีคู่คี่กันมา แม้ว่าตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง full frame นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น APS-C แต่ก็มีบางคนนะครับคิดว่าทั้งคู่เป็น APS-C เหมือนกัน คือด้วยความที่ทั้งคู่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันเรียกว่าเหมือนกันดีไหมอาจจะต่างกันแค่ชื่อรุ่นนะครับ 5D Mark II กับ 7D อะไรเงี้ยต่างกันแค่ตัวเลขอ่ะ5กับ 7 หรือแม้กระทั่งปีที่ผลิตนะครับหรือปีที่เปิดตัวเนี่ยคือปีเดียวกันนะครับตัว 5D Mark II เนี่ยเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2009 ส่วนตัว 7D เนี่ยเปิดตัวเดือนพฤศจิกาในปี 2009 ก็คือปีเดียวกัน หัวปีท้ายปีอีกแล้ว ซึ่งพอมาเปรียบเทียบสเปคของทั้งคู่นะครับปรากฏว่าคะแนนที่ได้นะครับอยู่ที่ 5-8 ลองทายว่าตัวไหนได้ 5 ตัวไหนได้ 8 เริ่มต้นกันที่ความเก่าความใหม่นะอันนี้ต้องยกให้ตัว 7D ที่มีความใหม่กว่า เพราะว่าเปิดตัวตอนท้ายปีใช่ไหมครับ ซึ่งพี่ว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่เทคโนโลยีของกล้องเนี่ยแบบคือไปเร็วมาก คือเห็นได้ชัดจากในเรื่องของในตัวเซ็นเซอร์นะความละเอียดของภาพอะไรเงี้ยแม้กระทั่งจำนวนจุดโฟกัส คือทุกอย่างแบบพัฒนาเร็วมากนะครับ ซึ่งข้อแรกก็ต้องยกให้ตัว 7D นะครับเป็น1คะแนนนะครับ เพราะว่ามีความใหม่กว่า แล้วลองมาดูว่ามีอะไรมาพร้อมกับความใหม่นั้นบ้างนะครับ มาข้อที่2นะก็คือในเรื่องของความละเอียดนะครับตัว 5D Mark II เนี่ยจะชนะนะครับความละเอียดของตัว 5D Mark II เนี่ยอยู่ที่ 21 ล้านพิกเซล เยอะนะครับลองนึกภาพปี 2009 21 ล้านพิกเซล ส่วนตัว 7D นะมีความละเอียดอยู่ที่ 18 ล้านพิกเซล อันนี้ก็จะกลายเป็นคะแนนที่ 1 ของตัว 5D Mark II นะครับส่วนคะแนนที่2นะของตัว 5D Mark II ก็ตามมาอีกนะก็คือในเรื่องของขนาดของเซนเซอร์นะเซนเซอร์ของตัว 5D Mark II นะจะเป็นเซนเซอร์แบบ full frame นะครับซึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าของ 7D เพราะว่าของตัว 7D เนี่ยจะเป็นเซนเซอร์ APS-C นะครับก็จะมีขนาดที่เล็กกว่า ถัดมาคือในเรื่องของค่า ISO นะครับถ้าอยู่ใน ISO ปกติเนี่ยทั้งคู่นะครับทำได้เท่ากันนะครับ ISO ต่ำสุดนะครับทำได้ที่ 100 เท่ากัน แล้วก็ ISO สูงสุดเนี่ยทำได้ที่ 6,400 เท่ากัน แต่ทั้งคู่ก็สามารถขยายค่า ISO ได้นะครับซึ่งของ 5D Mark II ก็จะชนะตรงนี้ไปนะเพราะว่าสามารถขยายได้กว้างกว่านะครับทำได้ที่ ISO ต่ำสุดที่ ISO 50 นะครับแล้วก็สูงสุดที่ ISO 25,600 ส่วน 7D นะครับ ISO ต่ำสุดเนี่ยยังได้เท่าเดิมนะครับที่ ISO 100 แล้วก็ขยายได้สูงสุดนะเป็น ISO 12,800 จะสังเกตเห็นว่าค่า ISO ของทั้งคู่นะครับไม่ค่อยสูง เพราะว่าในยุคนั้นนะครับถึงแม้ว่าเทคโนโลยีในเรื่องของเซนเซอร์เนี่ยจะทำให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับเป็น full frame ได้เป็น APS-C ได้อะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ยังด้อยอยู่ก็คือในเรื่องของค่าของความไวแสงนะครับที่ทำได้ไม่สูงมากซึ่งจริงๆแล้ว ISO ที่รับได้ณวันนั้นนะครับพี่ว่าอยู่ที่ประมาณสัก 800 นะครับคือถ้าตั้งเลย 800 ไปเนี่ยคือ grain นะครับ noise ที่จะเข้ามาในภาพนี่คือค่อนข้างเยอะรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยอาจจะ รับไม่ได้นะครับ อันเนี้ยเทคโนโลยีในเรื่องของการจัดการกับ noise เนี่ยยังไม่ดีพอนะก็เลยทำให้ค่า ISO ของทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมาก ถัดมาคือในเรื่องของเลนส์นะครับ มีคนคอมเมนต์ถามด้วยว่า full frame ของ Canon ไม่มีระบบรองรับสำหรับเลนส์ APS-C เหรออะไรเงี้ยอย่าว่าแต่ระบบเลยครับ คือเลนส์ APS-C นะครับ คือเลนส์ EFS เนี่ยไม่สามารถใส่เข้าไปในกล้อง full frame ได้เลย เพราะว่าท้ายของตัวเลนส์นะครับ ท้ายของตัวเลนส์ EFS เนี่ยจะยื่นออกมาทำให้เวลาใส่เข้าไปเนี่ยคือไม่สามารถใส่เข้าไปในตัว body ของ full frame ได้เลยนะครับ อันเนี้ยก็ต้องยกให้ตัว 7D นะ เพราะว่ากล้อง APS-C เนี่ยจะใส่เลนส์ EF ได้หรือเลนส์ของกล้อง full frame ได้ แต่กล้อง full frame จะใส่เลนส์ EFS ไม่ได้นะครับจำนวนเลนส์ตัวเลือกของเลนส์สำหรับ 7D ก็เลยมีมากกว่า ซึ่งตัวเลือกณที่นี้สำหรับพี่นะก็คงจะเป็นในเรื่องของขนาดน้ำหนักราคาอะไรเงี้ย อย่างถ้าเป็นเลนส์ซูมช่วงเดียวกันอะไรเงี้ย เลนส์ EFS จะมีขนาดที่เล็กกว่าเบากว่า แล้วก็ราคาถูกกว่า ก็เหมือนเป็น choice ก็เหมือนเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อเลนส์แพงอะไรเงี้ย แต่ถ้าในอนาคตนะถ้าเราอัพไปใช้ full frame อะไรเงี้ย เลนส์ตัวนั้นก็ ถ้าจำไม่ผิดในยุคนั้นนะยังไม่มีอะแดปเตอร์นะครับเขายังไม่มีอะแดปเตอร์รองรับที่จะแบบแปลงเมาส์จาก EFS มาเป็น EF ไอ้อะแดปเตอร์แปลงเมาส์เนี่ยเพิ่งมีมาในยุคปัจจุบันที่มีเลนส์ค่ายอิสระเข้ามาเยอะๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอย่าว่าแต่เลนส์ค่ายที่เป็น EFS หรือ EF หรือ R หรืออะไรที่อยู่ค่ายเดียวกันนะครับเลนส์ต่างค่ายยังใส่ด้วยกันได้เลย เพราะว่ามีค่ายอิสระที่ผลิตเมาส์พวกนี้ออกมาขาย ซึ่งอาจจะมีฟังก์ชันที่ไม่ครบถ้วนอะไรเงี้ย แต่ว่าดีกว่าไม่มีนะครับ ถัดมาคือในเรื่องของจอนะครับ จอภาพเนี้ยทั้งคู่เท่ากัน มีขนาด 3 นิ้วเท่ากัน เป็นแบบ fix นะครับ ยังไม่สามารถ flip หรือ rotate หรือหมุนออกมาได้ ก็คือเป็นจอที่อยู่ข้างหลังกล้องอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีความละเอียด 920,000 dot เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีใครได้เปรียบ ส่วนช่องมองภาพนะครับทั้งคู่เป็นกล้อง DSLR อยู่แล้ว ก็จะเป็นแบบมองภาพผ่านเลนส์ผ่านปริซึมผ่านกระจกอะไรเงี้ย แต่ของ 7D เนี่ยจะมองภาพได้ 100% ของ 5D Mark II เนี่ยมองภาพได้แค่ 98% อันนี้ก็ต้องยกให้ 7D นะครับ มาในเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องบ้างนะครับ ตัว 7D ก็พัฒนามากขึ้นนะครับ สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วกว่านะครับที่ 8 เฟรมต่อวินาที ซึ่งตัว 5D Mark II เนี่ยสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ 4 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ส่วน Speed Shutter นะครับทั้งคู่นะครับทำได้เร็วเท่ากันที่ 1 ต่อ 8,000 วินาทีนะครับ ข้อนี้ก็ต้องยกให้ตัว 7D ที่มีความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องได้เร็วกว่า มาถึงในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับ ทั้งคู่มี Face Detection เหมือนกันนะครับ แต่จำนวนจุดโฟกัสนะครับของ 7D จะมีมากกว่า ซึ่งฟังไปแล้วก็นี่เยอะแล้วเหรออะไรเงี้ย ของ 7D นะจะมีจำนวนจุดโฟกัสที่ 19 จุด แต่ของ 5D Mark II นะจะมีจำนวนจุดโฟกัสที่ 9 จุด ส่วนแฟลชเนี่ยทั้งคู่มี hot shoe สำหรับเสียบแฟลชนอกเหมือนกันนะครับ มีช่องเสียบสาย sync แฟลชนะครับ ซึ่งในยุคนั้นยังจำเป็นนะเพราะว่าส่วนมากงานที่ถ่ายในสตูดิโอนะก็จะยังใช้สาย sync แฟลชอยู่ ใช้แบบสายอยู่นะครับแบบ wireless เนี่ยยังน้อยอยู่ แต่ของ 7D เนี่ยก็จะมีอะไรนิดนึงที่เหนือกว่านะครับก็คือมีแฟลช pop-up นะครับซึ่งมี guide number อยู่ที่ 12 เมตร ซึ่งช่างภาพมืออาชีพบางคนก็บอกว่าไม่จำเป็น เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ถ้าจะใช้แฟลชนะครับก็คือจะใช้แฟลชนอกที่มาเสียบอยู่บน hot shoe ใช่ปะแต่ 7D ก็มีเหนือกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือความเร็วในการ sync แฟลชนะครับสามารถ sync แฟลชได้ที่ความเร็ว 1 ต่อ 250 วินาทีนะครับ ซึ่งของ 5D Mark II เนี่ย sync แฟลชที่ 1 ต่อ 200 วินาที ส่วนแบตเตอรี่นะครับของ 5D Mark II เนี่ยก็จะอึดกว่านะครับ ต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยสามารถถ่ายภาพได้ 850 ภาพของ 7D เนี่ยถ่ายได้ที่ 800 ภาพ มาในเรื่องของวิดีโอบ้างนะครับวิดีโอก็ยังไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่นะครับ ทั้งคู่ก็ทำได้เท่ากันที่ Full HD นะครับมีช่องเสียบไมค์ให้นะครับเหมือนกันนะครับ มีช่องต่อ HDMI นะครับ มีระบบ Live View สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ในส่วนของขนาดและน้ำหนักนะครับ ตัว 5D Mark II เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่านิดนึงแบบ 3 มิล 4 มิลอะไรเงี้ยในความกว้างความสูงนะครับ แต่ตัว 7D เนี่ยจะหนักกว่าอยู่ประมาณ 10 กรัมนะครับ น้ำหนักของตัว 7D นะครับอยู่ที่ 860 กรัม ของ 5D Mark II เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 850 กรัม แล้วก็ทั้งคู่นะครับมีระบบ Weather Seal เหมือนกัน ซึ่งณวันนั้นการเลือกระหว่าง 5D Mark II กับ 7D ในความรู้สึกพี่นะ มีแค่ราคาเป็นตัวตัดสิน ถึงแม้ว่าใครจะใช้ตัวไหน ถ้าสังเกตดีๆ แม้กระทั่งขนาดและน้ำหนักเห็นปะคือต่างกันนิดเดียว ทุกอย่างต่างกันนิดเดียว คือเอาง่ายๆ จะใช้ตัวไหนก็ได้อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเซนเซอร์กับความละเอียดนะครับ ถ้าใครอยากได้ full frame ก็เป็น 5D Mark II ถ้าใครอยากได้ APS-C ก็ 7D แค่นั้นเอง อ๋อ ลืมบอกไป Shutter Life ทั้งคู่นะเท่ากันอยู่ที่ 150,000 ช็อต ใครยังใช้กล้องทั้งคู่อยู่ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าตัวไหนน่าใช้กว่ากัน ใช้แล้วมีปัญหาไหม แล้วทำไมยังใช้ทั้ง 2 ตัวนี้อยู่ คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ